The outsiders ravage our lands in front of our eyes.
Having dreams about a girl on Arrakis. I don't know what it means.
To bring peace to Arrakis. House Atreides accepts!
หนังตะลุง Hot News หนึ่งในภาพยนตร์ที่แฟนๆภาพยนตร์ไซไฟแล้วกันให้การรอคอยครับเพราะนี่คือภาพยนตร์ที่นำมาสร้างจากวรรณกรรมคลาสสิกเลยนะฮะนั่นก็คือภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Dune ในภาพยนตร์เรื่อง Dune นะฮะ Dune เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า จะนำมาทำเป็นภาพยนตร์นานแล้วแหละแล้วก็เหมือนกับว่าตัวอย่างล่าสุดที่ออกมาเนี่ยเหมือนเลื่อนมาเป็นปีแล้วนะครับที่ตัวของทิโมธีชาลาเมตมาแสดงนำเป็นพอลในภาพยนตร์เรื่อง Dune นี่แหละครับช่วงเวลาประมาณนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เตรียมเข้าฉายรอบปฐมทัศน์นะฮะของเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติประจำเวนิสในเดือนกันยายนนี้ครับซึ่งทางค่ายผลิตภาพยนตร์อย่าง Warner Brothers เนี่ยมีภาพยนตร์ไปเปิดตัวในเทศกาลนี้บ่อยๆอย่างเช่นพวก Gravity ครับ Joker หรือ A Star Is Born เนี่ยก็เริ่มเดินหน้าประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันครับภาพยนตร์เรื่อง Dune ก็มีการประชาสัมพันธ์โดยการออกใบปิดโปสเตอร์นะฮะ9ตัวละครกับ1แบนเนอร์ออกมาให้เราได้ชมกันในตอนนี้ครับมาพูดถึงเรื่องของ Dune กันหน่อยดีกว่าครับ Dune ครับเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายสุดคลาสสิกของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตนะฮะที่บอกเล่าเรื่องราวในอาณาจักรกาแล็กซี่อันไกลโพ้นครับของราชวงศ์อาร์ทีเดรสตัวเอกของเราเนี่ยจะชื่อว่าพอลครับได้รับหน้าที่มาปกครองดาวทะเลทรายที่ชื่อว่าอาราคิสครับซึ่งมีทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในจักรวาลที่เรียกว่าสไปซ์ฮะหรือในหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าพืชทิพย์ครับผมซึ่งจะช่วยในการเดินทางข้ามจักรวาลและในขณะเดียวกันครับทางจักรพรรดิแห่งกาแล็กซี่ก็หวั่นเกรงต่อราชวงศ์อาร์ทริเดสนะฮะที่เริ่มเป็นที่นิยมชมชอบของราชวงศ์อื่นๆจึงได้ร่วมมือกันกับเหล่าราชวงศ์ที่เป็นปรปักษ์ครับวางแผนลอบสังหารตระกูลอาร์ทริเดสแต่พอลและก็เลดี้เจสสิก้าซึ่งเป็นแม่ของพอลเนี่ยก็ได้หลบหนีออกมาครับแล้วก็เข้ามารวมกลุ่มกับชาวฟรีแมนซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของดาวดวงนี้นั่นเองครับพอลได้กลายเป็นผู้นำของชาวฟรีแมนครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เชื่อว่าพอลเนี่ยคือมดีก็คือผู้ที่จะมากอบกู้และนำความสมดุลกลับมาสู่ดวงดาวนั่นเองทั้งหมดเนี่ยได้มีการวางแผนที่จะช่วงชิงดาวอาราคริสนะฮะกลับมาเป็นของพวกเขาเองนั่นเองครับนี่คือเรื่องย่อของ Dune นะฮะในนิยายนะครับก็มาคอยติดตามกันดูนะฮะว่าเรื่องราวที่จะมาถ่ายทอดเป็นฉบับของภาพยนตร์เนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเป็นประมาณไหนนะครับแต่ว่าใน ภาพยนตร์เรื่อง Dune นี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคยเป็นเกมมาก่อนนะครับ Dune ครับเป็นเรื่องราวของนิยายที่ถูกนำมาทำเป็นเกม Real Time Strategy เกม RTS เกมแรกของโลกเลยสำหรับเกม Dune นะเป็นเกมแรกของโลกในแนวของ Real Time Strategy หรือเกมวางแผนต่อสู้นั่นแหละ โดยที่ตัวละครที่ออกมาในใบปิดนี้ก็จะมีตัวของตัวละครหลักในใบปิดนะฮะเกือบครบทั้งหมดเลยขาดก็คือ 3 ตัวครับ อย่างของชารอนดัคแคนนะฮะบรูสเตอร์ในบทของด็อกเตอร์เรียดเคนครับชาร์ลอตแลมปริงนะฮะที่เป็นสังฆราณีโมเฮียมนะฮะแล้วก็เดฟบาติสตาครับซึ่งเป็นตัวร้ายชื่อว่ากลอสซูนะฮะส่วนตัวละครที่อยู่ในใบปิดเนี่ยก็มีตัวของทีโมธีชาราเมตครับในบทของพอลอาร์ทูเดสครับเซนดายานะฮะในบทของซานี่นะชาวฟรีแมนที่เป็นคนรักของพอลนั่นเองครับมีเรเบคก้าเฟอร์กูสันนะฮะในบทของเลดี้เจสสิก้าครับแม่ของพอลอาร์ทรีเดสนะฮะมีออสการ์ไอแซคครับผมในบทของดยุคเลโตนะฮะออสการ์ไอแซคนี่ที่เล่น Star Wars 3 ภาคล่าสุดไตรภาคล่าสุดนี่เองนะครับที่แสดงเป็นโพดาเมรอนนะฮะมีจอสโบลินนะฮะในบทของแม่ทัพเกอร์นี่เป็นครูของพอด้วยเหมือนกันนะจอสโบลินที่แสดงเป็นธานอสครับที่ดีดนิ้วหายไปครึ่งจักรวาลนั่นแหละครับผมแล้วก็มีตัวของฮาเวียบาเดมในบทของสตีลกานะฮะเป็นผู้นำของชาวฟรีแมนผู้เป็นพ่อของซานีนั่นเองครับผมมีเจสันโมมัวในบทของดันแคนไอดาโฮนะฮะยอดนักดาบและก็ทหารเอกคู่ใจของดยุคเลโตนั่นเองครับสเตลเรนสกากาดนะฮะในบทของบารอนฮาคอนเนตแล้วก็ตัวของจางเจิ้งครับในบทของนายแพทย์เวลลิงตันหยูนะฮะหมอหลวงประจำราชวงศ์อาร์ทรีเดสนั่นเอง เรียกว่าเป็นการรวมหลายสัญชาติกันเลยทีเดียวนะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Dune เรื่องนี้นะครับตอนนี้นะฮะภาพยนตร์เรื่อง Dune มีกำหนดฉายอยู่ที่เดือนตุลาคมนี้เองนะใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์แนวไซไฟใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์โลกอนาคตสำหรับเรื่อง Dune เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ อย่างตัวทิโมธีชาลาเมตเรื่องนี้มาเล่นด้วยนะครับโปสเตอร์ออกมาให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันวันที่ 22 ตุลาคมนี้นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราได้ดูแน่นอนครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Dune
Their cruelty to my people is all I've known.
We are House Atreides. There is no call we do not answer. There is no faith that we...
I know you. There's something awakening in my mind.
Everything with guns off the ground! Go!
This is an extermination.
A great man doesn't seek to lead. He's called to it. But if your answer is no,
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel